โอเคครับ <c oughs> กลับมาต่อครับมายด์แมนมาสันโมเรลนะครับพาร์ทที่ห้าทุกคน,น,นเราต้องไปดูเหตุการณ์ข้างหน้าที่เกิดขึ้นกับเมืองฮาเลมเ <c oughs> <c oughs> ราดูเหมือนว่ามีการปล้นกล่องบริจาคเกิดขึ้น No, no โทษด้วยครับผู้ชมดีว่าเกิดปัญหานิดหน่อยเมาไวเลสไม่ทำงานแต่มาแล้วครับเมาช็ชัดนาวเฉยมาแล้วครับผู้ชม เปลี่ยนชุดแล้วนี่ไงเฮ้ยโมล่าบนนี้ทางหนีไฟดูไม่ค่อยมั่นคงเลย <c oughs> เอซแอ แล้วไงนี่คือเหตุผลที่เธออยากจะเจอฉันที่นี่ใช่ไหมช่วยหน่อยมันติดอะไรอ่ะกล่องแคปซูลเหรอใช่มันคืออะ เราเพิ่งเล่นใช่ไหมเนี่ยเธอจำโค้ดได้ใช่ไหมใช่จำได้จะเอามันใส่เข้าไปในนี้หรอแบดบอยอ๋อถูกต้องเก็บเป็นความลับอะอย่าให้ใครรู้ล่ะคือคุณจะทำงานที่รักษาหรอใช่การแข่งขันอะ เป็นเกมที่ดีพลังงานสะอาดจะช่วยโลกนี้ชอบชมลมเด็กเนิร์ดจังเลยโอเคเดี๋ยวกลับมานะสักครู่นายจำรหัสได้ใช่ไหมอ่อฟิบนนัช วิ่รางวัลของพวกเราอ๋อตัวผลิตพลังงานไงที่ต้องผลิตกันมันยังถูกจัดแสดงโชว์ที่ศูนย <Wow. S 2> ์วิทยาศาสตร์อยู่ไหมอ่ะดูเราสิเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะทะเลาะกันหรือว่ายังไง ไม่ได้บาดหมางกันไม่มีอะไรหรอกทำไมเราถึงไม่ใกล้ชิดกันเหมือนเมื่อก่อนเลยอ่ฉันเลทแล้วอะต้องรีบไปแล้วเฮยดูเหมือนว่าเราไม่ค่อยได้แชร์อะไรต่อกันเลยนะเนี่ยไม่มีความลับใช่ไหมไม่มีหรอกทนายมาตรงเวลา

การจบจากโรงเรียนประถมนั้นยังเป็นเส้นทางที่ราบลื่นจริงๆดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอเธออีกครั้งฟินครับอ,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 อ่ะอ่าแป๊บนึงแป๊บนึงทำอะไรอ่ะแป๊บนึง ไปโฮัรัมวิเฮไปอพาร์ตเมนต์ครับหลดแป๊บผู้ชม พาสทราวิลได้วยว่ะจิงเป้ง um, yeah. เออโทราศาพัพท์เช็คให้ถี่ท้วนการ์ดท,ที่ใช้ขึ้นรถไฟ Come late. เร็วเข้าจะสายแล้วเนี่ยพวก เฮ้ยทำไมทิปปลาหิมะใส่ชุดฉันล่ะไม่เป well ็นไรหรอกนะนี่ส่วนที่ฉันชอบที่สุดที่มาอยู่ในเมืองฮาเลมดูพวกนี้สิเจ๋งเป็นบ้าเลย คิดยังไงกับโรโดตบ้างเป็นเหมือนครูสอนฉันมาตลอดชีวิตนั่นแหละการให้ความรู้กับพวกเด็กๆเป็นสิ่งที่ฉันชอบดูเหมือนว่าฉันจะพลาดอะไรไปบางอย่างนะ ไอ้ี่ตัวอะไรอ่ะไอ้แดงะเนอ่ะไอ้ตัวแดงๆเนี่ยวิ่งกด e ดูเหมือนว่าทุกคนอยากจะเข้าห้างแล้วออโชคดีครับคุณนายโมรเรล สืมตดียามเย็นพ่อแม่พี่น้องจำได้ไหมว่าเราสูญเสียอะไรไปบ้างร้านพอโรควิเมอรี่หนึ่งในร้านไอศครีมดีที่สุดในนิวยอร์ก หัวกับตอนนี้นายก็เป็นไอแมงมุมแล้วอย่าพูดสิในตอนนี้ร็อกสันกำลังลำเลียงขนส่งนิวฟอร์มดูเหมือนว่าเป็นตัวอย่างทดลองนี่คือสารข้อความถึงร็อกสันคนที่คุณพูดถึงอ่ะไอไซมอนครีเจอร์มันเป็นนักฆ่า ฉันจะไม่ยอมให้มันถูกเปิดออกพวกเราอาชญากรใต้ดินจะหยุดพวกมันเรามีปัญหาแล้วทุกคนสงบสติไว้เตรียมอาวุธนายช่วยตรงนี้เดี๋ยวฉันดูแม่นายให้มาครับไปกันเถอะ มาวะเปิดเปิดไอหมอนี่ทิงเกอร์เลอร์บอกว่าให้สนใจแค่รดสันสนใจเราบ้างได้เล้าสนใจบ้างได้ไหมครับฉั้จะฉีกหน้ากากแกออกเป็นชินช้นๆไอเด็กเ,กเว้นอะไรขีดอะไรครับ ขี่อ,อะไรเดี๋ยวหมอเปลี่ยนโอเคเปลี่ยนไนกียอร์พอร์วนก่อนมะล่ะมันยิงมาิงมานี่เจอเวนอมหมันไปหน่อยตต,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 ตึึไนกี้แอร์พอร์ตมันไปหน่อยอือ่้อง กี่คอมโบเนี่ยฟินิชออฟยอมแพ้ได้แล้วมาวะ่ะหมอกเลยว่ะมานัมา่มันเจ็บนะเจ,บจจเจ็บจริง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 ลอยาอากาศไปที่ Nike Air Force 2 w o ไป อุย้ยมันปลาระเบิดมานี่นีมันหมอนี่มัน,มน,น,มนไม่ระเบิดอู้ยมนระเบิดเลยนะครับไม่โดนไม่โดนมู้ยไม่โดน,โดนโอุย้ยมันโดดไปไหนมันหยงเย่งไปไหนแกหยุดพวกเราไม่ได้หรอกไอ้แบงม,มุมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวหยุดหยุดไม้รู้รับอย่าดูถูกอย,อย่าดูผิดกัน,นโอเคมาถึงบ้านแล้วนะ นัดจามาส่งแม่นายอะ่ะยิ้วก็มันแย่ไไม่มีนี่แบาบกโอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปคิดแผนของทิงเกอร์อีกรอบโอ้ยอะไรแล้วไม่นี้นี หยุดเลยหยุดเลยเวียนหยุดต้องย่องเข้าไปเสีวเดี๋ยวน้ำหนึ่งหยุดแกจัดการพวกเราไม่หมดหรอกทำไมมันเยอะหรือไงครับเยอะหรอ ไหนอะไรไม่หมดเดี๋ยวได้รู้ไม่หมดไม่หมดอลอย,ยอากาศไปก่อน่ออากาศส่ยานห,ยหมดยังเป็นยื้อโคตรไม่ไหวแล้วทีหนึ่อนเวน้อมพันปปึึบ Burrup, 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 burrup. Kom hit! อุ้ยชิบหายพึ่งคิวน์คิวน์อุ้ยอุ้ยกดสองปิงคัมมิ่งนั้น พึ่งยิงปวดไปไหนวะเนี่ยยิงยิงยิงครับครับแรบนึ่งจะเสียใจที่หลังอะไรเสียใจอะไรอุ้ยเยอะมากโคตรโหดยังมันคืออะไรอ่ะนั่น ไม่ลูกอยู่ไหนอืกำลังกลับบ้านครับแต่ว่าเดี๋ยวไปโรงพยาบาลได้ไม่ไม่อยู่ในที่ที่ปลอดภัยลูกอยู่ในที่กำบังที่ปลอดภัยเข้าใจไหมลูกไมา แม่จะถึงบ้านเร็วๆนี้เจอกันเจอกันครับแม่ไม่ยอยู่ไหนเนี่ยเฮล์มผมกำลังไปที่สะพานเรดวิท<ต>ครับโอเคถ้าเกิดว่าร็อกสันประกัตัวนายรีบวิ่งหนีเลยนะเข้าใจไหมโอเคผมจะระวังตัวครับ เ,เ,เหตุการ์ระเบิดเร็วร้ายลงต้องรีบไปแล้ว่ยามาถึงถึงแล้วอะไรวะเนี่ยดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่พาซ่าเป็นแค่การมอมเครื่องเท่านั้นนะอ,อ,อย่ายิงกันได้ไหม เข้าใจไหมเนี่ยเรามาตามหาดิวฟอร์มอย่าไปนสนใจอย่างอื่นนอกเหนือจากนิวฟอร์ม จัดการเขาแล้วก็รีบขนของไปมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อุยฮะทำอะไรเนี่ยปินเอาปินเหรอไม่ปินทำอะไรวะทำไมปิน มันกำลังระเบิดไป <them> คอยกันเข้าไว้คีบคีบฟรีว่ะเดี๋ยวมีปิวเวหน้องนั้นใช้ มายฉันเห็นเหตุการณ์ระเบิดอ่ะนายเป็นไรไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยกจะเพิ่งพูดต่อตู้อยู่ไม่ว่างโว้ยโอ้พระเจ้าฉันเห็นเธอวันนี้อ่ะโอเคได้ครับมันไม่ใช่ความผิดของนายไม้เป็ควบผิดของข้าไม่ไหวโอ ต้องฟิเนสนออ,อยอือเกินเยอ,าอมากเราเปิดม้แล้วคนชอบเล่นของขอม,มชอบเล่นระเบิด,บดว,วิ่งยิงยิงมาไม่โดนนะฮะหลบแบบดิจิตอล แม่จะพึ่งแตกเลยม,มัวมัวมัวบานนเี๋ยวก็จะพึ่งจะพึ่นึงแล้วผูว้ชม รอ,นนกกอบหนึ่งนะครับผู้ชมเกี๋ยวคนิคขัดห้องนิดหน่อย Thank you. ออโอเคมาแล้วผู้ชมเมาทานหมดอุ้ยจะพึ่งไมกี้แอปปอดมึงเจ็บนันเนี่ย โอ้พระเจ้าสะพานกำล,งลงังถล่มโอ้พระเจ้าหยุดเลยแม่น่มฟาแมสหนึ่งทีหมดยังวะเยอะมากกลางอากาศไปดี Ôi cha cháu Ôi. không, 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 โอเคต้องรีบไปที่แท่นก่อนที่มันจะมันลงลงมาโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวมาต่อกันีดีหน้านะครับขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนมันดูเดือดกันเจอกันครับพัดหน้าครับไฟท์เตอร์แมนมา m o r a l เรเจอกันครับ